ด่วนที่สุดเลยนะครับ แพทย์ขอความร่วมมือ ให้ประชาชนคนไทยทุกท่าน ล็อกดาวน์ ตัวเองและครอบครัวอย่างต่ำ นับจากนี้ สิบสี่ วัน เพราะโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นระดับ สาม น่ากลัวมากครับ โดยเฉพาะ งด ร่วมกิจกรรมต่างๆ เนื่องจากตัวเลขแพร่กระจาย สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะนี้เกือบจะเรียกว่ากระจายไปทุกภาคแล้วนะครับ และอาจทำให้บุคลากรทางแพทย์ ติดเชื้อ และไม่สามารถให้การดูแลได้อย่างทั่วถึง สำคัญมากๆเลยครับ รบกวนช่วยกันส่งข่าว แพร่กระจายไปสู่เพื่อนพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย เราคนไทยขอให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ ไปให้ได้ด้วยกัน ขอย้ำนะครับ ปิดแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อพวกเราจะได้ผ่านพ้น เหตุการณ์ที่ร้ายแรงนี้ไปให้ได้ นะครับ ขอบคุณครับ